ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
เอ้ย ได้เวลากลับบ้านแล้วสินะ
เอ้ยยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ
อยู่ที่นี่มาหลายวันเหลือเกิน เอ้า ที่รักมันต้องกลับแล้วนะเราอยู่
ก็ยังไม่ได้ไปตกปลาเลยอ่ะ
ค่ายนี่มาหลายวันแล้ว ที่รักแค่ตกปลาไม่เป็นที่รักลืมมาเหรอถ้าเขาไม่สอนที่รักก็ตกไม่เป็น
ก็เราก็ลงไปว่ายแล้วก็ง่ำหัวมันเลยไง
ที่รักเราไม่ใช่หมีน้ำนะ
ใช่ยังไม่ได้ตกปลาเลย
แล้วที่รักรู้จักหมีน้ำเหรอเขาก็พูดเป็นงั้นแหละ
ไม่รู้ทำเป็นรู้ไปงั้นแหละ
แล้วเราจะไปเลยเหรอเรายังไม่ได้ปิดไฟเลยปิดไฟก่อน
ก็ ไปตอนนี้เลยเหรอไม่ไปตอนเช้าอ่ะ
เออไว้ ไม่ได้หวาน เราต้องออกนะแต่ตอนนี้ไม่เรา
เออ แกลืมให้อาหารลิลลี่สินะใช่แล้วไป
ไม่ที่รักเราลืมเราไม่ได้เช็คอินไว้ตอนเช้าเลยเช็คอินไว้ตอนดึก
โอเค
ที่รักจำบ้านหลังนั้นได้ไหมเขาจำได้สนิทเลยน่ากลัวมาก
อย่าไปพูดถึงมันเลยดีกว่า
ที่รักก็กลัว
เอ้ยแกอย่าพูดอย่างนี้แกอย่าพูดงี้เขาก็กลัวด้วยนะ
ถ้ามันวิ่งไปปาดคอ เออ รถเราจอดนั่นนะรู้สึกคนอื่นจะกลับกันหมดแล้วนะแต่บ้านหลังอื่นยังเปิดไฟอยู่เลยสงสัยลืมปิดไฟ ใช่ไหม
เขาอาจจะกำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็ได้
ไป แล้วกลับหมู่บ้านของเรากันดีกว่าหวังว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอ้เขาพกเงินมาน้อยมากเลยอะแก
กินข้าวอะไรเงี้ย เฮ้ยอย่าพูดสิมันเป็นลาง เขามีแต่อาหารน่ะ
พกอะไรมาบ้างเนี่ย แกเก็บของมายังเนี่ยหืม
เขาเอาของที่สำคัญที่สุดของเรามาแล้วนั่นก็คืออาหารไงล่ะ
อืมเฮ้ยใครอะมีคนอยู่ด้วย
<laughs> คนเหรอโอ้เขานึกว่าหุ่นรูปปั้นสิ
เออ เฮ้ย คนจริงวันเนี่ย
ดึกดื่นดื่นเขามาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยแกเดี๋ยวเราควรรับเขาขึ้นรถมาดีไหมอะ
มันดึกมากด้วยสิแกลองถามเขาดูสิว่าเขาจะไปไหน
เดี๋ยวมีคนมาทำร้ายเขาใช่ไหมน่ากลัวเนอะคุณครับหว่าลงมาเร็วคุณครับเอ้ยคนแกเป็นคน
อ่า ยิ้มด้วย
เออ โอ้โห ชื่ออะไรครับเนี่ย
เขาเป็น
แก
ไอ้หรือเปล่า
เขายิ้มน่ากลัวมากเลยอะ
เออเขา เออคือคุณกำลังจะไปไหนคะคือแบบอยากติดรถไปกับพวกเราไหมคะคือมันดึกมากแล้วด้วย
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
เขาอาจจะหลับในอยู่ก็ได้ <laughs> เอาไงอ่ะ
เออ อยากให้ผมไปส่งที่ใหม่ไหมครับก็ถ้าอยากไปด้วยก็
ก็ขึ้นรถมาเลยแล้วกัน
ขึ้นรถได้นะ ติดรถไปด้วยได้เลยนะ เฮ้ย
เอาเขามาด้วย
จะทำอะไรเนี่ยโอ๊ย
มาแก้ขึ้นมาเร็ว ไม่เขาอาจจะขึ้นรถกับเราก็ได้แก
อ๋อ
ตกใจเลยเนี่ย
แกขึ้นก่อนเร็ว อ๋อมาแล้วนี่นะ
เขาเกาะหลังรถเลย
โอเค หนาวเลยนะทุกคนคุณใส่แจ็คเก็ตใช่ไหมเนี่ย
เขาใส่สูทด้วยแหละ
คุณ นี่ชอบยิ้มจริงๆเลยนี่คุณเพิ่งกินแฮมเบอร์เกอร์มาเนี่ย
เขาอาจจะอารมณ์ดีไง
เลือดเอ้ยไม่ใช่เลือดสิ
ทำไมวะ ซอส
ซอสมะเขือเทศเหรอ
ไหนวะทำไมเขาไม่เห็นเลย
แฮมเบอร์เกอร์อร่อยไหมคุณ ก็เห็นตรงปากอะ
อ๋อ อาจจะเขาอาจจะทาลิปก็ได้
ทาลิปเหรอ
นี่คือที่ไหนวะ ค่ายทหารเนาะเหมือนค่ายทหารเลย
น่าจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างอะอย่าไปยุ่งเลยน่าจะหลอนอยู่แหละรู้สึกว่ามันร้างแล้วอะ
โอ้โห ก็ว่านะอยู่กลางป่าด้วย
เฮ้ย แล้วนี่คุณมาจากไหนเนี่ยคุณคือผมอยากรู้มากเลยคุณยังไม่ตอบผมเลย โอ้ไม่ตอบอีกแล้วโอ้ย
เขาอาจจะไม่ไว้ใจเราก็ได้ก็เลย
ที่รักเขาโดนเมินอีกแล้ววะ
เออเขาก็โดนเมินเหมือนแกนั่นแหละ
โอ้ย เอ้ยว่าแต่น้ำมันมันจะหมดว่ะต้องไว้แต่น้ำมัน
โอ้
หวาน
มีปั๊มไหมเนี่ย
ปั๊มอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ไม่รู้โอ้โหพูดถึงปุ๊บ
อู้ โชคช่วยจริงๆ
พูดถึงปุ๊บมีเลย
พูดปุ๊บมาปั๊บเลย แวะปั๊บก่อนนะคุณคุณอะไรนะคุณชื่ออะไรเนี่ยเรียกคุณว่าอะไรดี
คนแจ็คเก็ตขาวแล้วกัน
เรียกว่าคนหน้ายิ้มแล้วกันนะ
อ่ะเอาเถอะ
ใช่ จอดตรงนี้แล้วกันนะ
แล้วพนักงานไปไหนหมดเนี่ยอ๋อนี่ไง
เออ
อ้าวสวัสดีครับ
เออเออ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมาเร็วจัง
พอดีเออ
เดี๋ยว
อุ้ย
ๆๆๆๆ
เฮ้ยอะไรอะไรคุณใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป็นไรเนี่ย
เขาเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่า
อะอะไรของพวกคุณเนี่ย
เออเออเออมันไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรมีดปลอมมีดปลอมมีดปลอม
อ๋อ อาแล้วไป
อ๋อ
มีดปลอม
เออ
ผมอยากจะเติมน้ำมันนะครับ
เติมน้ำมันเหรอครับ
อ่าใช่ค่ะ
อืม
อืมเอาเป็นถังเล็กถังใหญ่ดีครับ
เอาถังใหญ่นะครับ
เอาถังใหญ่นะครับงั้นเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้นะครับ
อีกไกลเลยกว่าจะถึงในเมืองอ่ะ
โอเค
พอดีว่าน้ำมันตรงนี้มันหมดอะครับ
เออ อ๋อโอเคโอเคครับ
อ้าว
เออแล้วทำไงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมไปเอาให้ครับหลังร้านมีแบบนี้อยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออโอเคค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปเอาให้ครับ
ดูเขายิ้มสิ
เออ
<laughs> ไม่อยากไปใกล้เลยอ่ะ
เออคุณก็ไปซื้อของอะไรก็ได้นะมีของให้ซื้ออยู่มั้ง
อืมเผื่อคุณหิวอะไรเงี้ย
หวานอยากได้อะไรก็ไปซื้อเลยนะ
ไม่เป็นไร
เออ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เออกี่บาทกี่
เอากี่ถังครับ
เอาหนึ่งถังครับกี่บาทครับ
150ครับ
เออไม่ผมไม่ถึงอ่ะผมมี
<laughs>
อ้าวเหรอ
25
เออได้ครับลดราคาให้ครับหรือว่า
เอาพิซซ่าไปแทนละกันอ่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
เออนี่เขาไปเติมน้ำมันก่อนนะหวานมัน
อุ้ยอุ้ย
อาอุ๊ยเจ็บๆเฮ้ยเห็นคุณบอกมีด
อะอะอะไรเนี่ย
อุ้ย
ปลอมไงเ
ฮะ
นี่
ห็นคุณบอกมีดปลอมไง
เดี๋ยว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 อะไรคุณใจเย็นใจเย็นเป็นอะไรเป็นอะไร
ทำไมคุณต้องมาลังอุ้ยอุ้ย
อยู่ซื่อ
แกเขาเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่าเรารับมาถูกคนไหมเนี่ย
ๆเออคุณเจ็บไหมเนี่ยโดนอะไรมีดปลอมหรือมีดอะไรเนี่ย
เจ็บ เจ็บ เจ็บสิครับ
เออคุณเข้าไปหลบข้างในก่อนไป
โอเคครับ ว่าแต่เขาเป็นใครครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับเพิ่งรับมาจากข้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
อือเออโอเคครับ
ทาง โอ้
แกน่ากลัวว่ะ
เออคุณก็แบบ ไปตรงอื่นนะเออเดี๋ยวผมมารับเออ
คุณไปเข้าห้องน้ำไปอะไรก่อนก็ได้เดี๋ยวพวกเราขอเติมน้ำมันก่อน
อ่ะหวานมาเติมน้ำมันดีกว่า
เอ๊น่ากลัว
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยน่ากลัวมากเลยหวาน
เขายิ้มด้วยแถมเขาทำร้ายแบบพนักงานด้วยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่อ้ายเติมเสร็จละ
โอเคจะได้กลับสักที
นายมาได้แล้ว ควักมีดออกมาเรื่อยๆมีดของเล่นนายอะมันเป็นมีดแบบกระหล่องกล่องแง้งอ่ะ
ไปซื้ออะไรซะนานเชียว เอออย่าเอาไปทำร้ายคนอื่นเหมือนเมื่อกี้นะเดี๋ยวเขาก็หาเรื่องหรอก
เออ ใช่ถ้ามันเป็นมีดจริงขึ้นมา
เขาขึ้นลงขึ้นศาล แย่แน่เลย
เออ ใช่ไป
ไป
กันต่อดีกว่า
โอเค
เอ้ย
อ้าขึ้นไม่ได้โอเค
เดี๋ยวนะเครื่องยนต์เป็นอะไรเนี่ย
อ้าวเติมน้ำมันไปแล้วนี่
เอ้า เอ้า ยางหลังรั่ว what ใครเจาะยางหลังเนี่ย
อ้าว แกไปเหยียบตะปูหรือเปล่า
เออวะ หรือว่าแกเอามีดมาเจาะยางฉันหึ
ไปเจาะตอนไหนนั่นน่ะ
ใช่แกหรือเปล่า ทำไงดีวะเนี่ย
ไม่ตอบ
โทรหาตำรวจแล้วกันไม่ตำรวจสิโทรหาแท็กซี่แล้วกัน
ตำรวจอะไรเออให้แท็กซี่มารับแล้วกันแล้วรถก็จอดอยู่ตรงนี้ก่อน
โอเคเดี๋ยวโทรหาแท็กซี่แป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลครับคุณแท็กซี่
อุ้ย น่ากลัว
เออฮัลโหลครับแม่เอ้ยไม่ใช่เอาสวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ
คือ รถเสียกลางตรงปั๊มอะครับปั๊มนอกเมืองอะคือแบบอยากให้มารับหน่อยอะครับ ขอด่วนๆเลยนะ
อ๋อตอนนี้ผมอยู่แถวแถวนั้นพอดีเลยครับเดี๋ยวผมรอสัก10-15 นาทีเดี๋ยวผมไปครับ
อ่ะ15 นาทีเลยเหรอ
เอออาจจะเร็วกว่านั้นนิดนึงครับเพราะว่าผมมันนักซิ่งเก่าครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมรอนะครับ
แก มันวิ่งตามเขาเขากลัว
อะไร เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร แกอยู่หลังเขาไว้นะ
เขากลัว
ออกมานี่นะ
แกไม่จะเอาขนมปังตีแก
แก รีบแกมันอ่ะ
ไม่กินไม่จับแมว
อย่า ที่รักแล้วรีบรีบวิ่งขึ้นแท็กซี่เลยหวาน ที่รักขึ้นข้างหน้าขึ้นข้างหน้าไป
มาแล้วครับผม
เฮ้ยโอเค
มันก็ต้องขึ้นกับแกอยู่ดีแหละ
เออกลับเมืองเลยครับกลับเมืองเลย
เออกลับเมืองจะดีเหรอครับ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะเดี๋ยวมันดึกแล้วคุณเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำธุระแถวนี้อีกเดี๋ยวผมไปส่งที่ค่ายแถวๆนี้แล้วกัน
ใช่เหรอ
เออโอ้เพิ่งออกจากค่ายเอง
เรา ผมเพิ่งออกมาจากค่ายเอง
เอ้ยเธอหน้าเดี๋ยวผมไปส่งที่ค่าย
เออ
โอเคโอเคโอเค
โอเคไว้พรุ่งนี้เราค่อยกลับกันใหม่แล้วกัน
อืม เออหวานเดี๋ยวแกทำอะไรเนี่ยนั่งเนี่ยเอองั้นโทรหาช่างก่อนแล้วกันนะ
โอเค
ฮัลโหลช่างเออรถผมเสียเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับรถด้วยนะตอนเช้าอ่ะ โอเคโอเค เออโอเคครับคุณช่าง
เอ้ย
นี่แค่นี้นะครับ
รถมีปัญหาตลอดเลยเพราะว่าแกคนขายซื้อคันใหม่ได้แล้วนะ
ไม่มันมีแต่อุปสรรคเป็นอะไรก็ไม่รู้รถ
เป็นนู่นเป็นนี่ตลอดเลย
ยี่ห้อนี้ก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวนะคุณ
รถพวกคุณนี่ยี่ห้ออะไรกันเหรอครับเนี่ย
เอายี่ห้อเหมือนคนแท็กซี่เลยค่ะ
ก็ ก็แลมโบครับ
เอาจริงเหรอ
อ๋อโอ้แลมโบพังโอ้โหคุณขาย
อ๋อไม่หมายถึงตั้งชื่อว่าแลมโบ แต่ไม่ใช่ยี่ห้อแลมโบ
เออใช่ชื่อรถชื่อแลมโบเฉยไม่ใช่ยี่ห้อแลมโบ
แล้วจะว่าไปไอ้พ่อหนุ่มหน้ามนไอ้สะเหล่ยิ้มคนนั้นไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอครับเนี่ย
แต่เลยยิ้ม
เขาน่าจะเป็นใบ้นะครับแม่งเมื่อกี้ไล่เอามีดไปฟันเขามีดของเล่นเนี่ย
นั่นสิ เออมาวิ่งตามตูดเอ้ย
เออคุณไปไหนเนี่ยคุณไม่ได้เอ้ยเฮ้ยลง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 เฮ้ยโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
อันตรายอันตรายโอ้
ลง
โอ้โห
คุณเมาปะเนี่ยคุณเบต้า
ลงเลยครับลงเลย
นึกว่าจะตายซะแล้วอุ
โอ้
้
ย
ย
เพิ่งเพิ่งกินมาเพิ่งกินมา
ต้องหลบต้องหลบ
ไอ
อ๋อ
ไป
พ่อหนุ่มนั้นก็แบบไม่ลงนั่นดิ
ขอบคุณนะคะที่มาส่งไป
เออขอบคุณนะครับที่รักรีบเข้าบ้านดีกว่าที่รักก็กลัวไอ้หน้าขาวมันจะไม่แย่อยู่แล้ว
แกรีบเข้ามาแล้วก็ล็อกประตูห้องเลยนะ
เออได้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 
จุ๊บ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 
เออ
มาเร็วแกมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
มันอาจจะข่มขืนคุณแท็กซี่คนนั้นแล้วก็ได้นะมันเป็นคนบ้าแย่
เดี๋ยวนะคุณแท็กซี่เป็นผู้ชายนะ
เออที่รักก็นอนแล้วบ๊ายบาย
เออโอเคอ่ะ
เดี๋ยวนะหวาน
เอ้ยเอ้ย อะไร
ค่าแท็กซี่ยังไม่ได้จ่ายเลย
เออว่ะเคไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจจับเราค่าโอ้โหโกงค่าแท็กซี่
โอ้โหโอ้โห ที่รักเขาต้องออกไปก่อนเฮ้ย
โอเคโอเค
เฮ้ย
เจอมาเจอคนไหนเออดีที่เขายังไม่ไป
เอาหายไปไหนกันหมด หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เออแต่รถยังอยู่นะ
โอ้ อยู่ไหนอะ
เขาอาจจะไปฉี่หรือเปล่า
หายไปสองคนเลยอะ ที่รักตามหาดูไหม
โอเคงั้นเราหาแถวๆนี้แล้วกัน
อืม ไม่มีอะไรนะ
หรือว่าเขาจะไปตรงข้างหลังวะ นู่นอะข้างหลังนู่น
หลังนู่นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าอยู่ตรงถนนวะ
เออเราไปดูก่อนก็ได้นะ
เอ๊ะ
กลับมาคงไม่
เขาอาจจะแบบ ไป ดูปลาไปดูน้ำ
หรือว่านั่นมันหรือว่ามันฆ่าคุณลุงคนนั้นไปแล้วหรือเปล่า
จะไปฆ่าได้ไงแกมันมีของเล่นไม่ใช่หรอ
ไม่มีศพนี่
นั่นสิแกอย่าเพิ่งคิดเลยว่าแบบโดนฆ่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เราลองตามหาตามแคมป์นี้ก็ได้นะ
อืม โหแล้วไม่ควรแบบเบี้ยวค่าแท็กซี่นะ
หรือว่ามันไปเล่นน้ำกันทีละ
ก็ไม่อยู่นะปกติต้องอยู่ตรงสะพาน
มันเมื่อกี้เราเพิ่งแบบเข้านอนเอง
นั่นสิเขาจะเดินมาเร็วอะไรขนาดนั้น
นึกว่าตัวอะไร ก็ยังจำ
กลับไป หรือว่าเขาอาจจะไปฉี่แถวถนนก็ได้ลองกลับไปดูที่เดิมไหม
เออเออไปไปไป เรียกชายหน้าขาวคนนั้นไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันอะอาจจะกลับไปแล้วมั้ง
คืนนี้ดาวสวยจังเลย อืมอืม
รีบไปเร็วเดี๋ยวเขาอาจจะขับรถกลับก่อนก็ได้ จึ๊บ
อืมอืม
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บเฮ้ย
เดี๋ยวนะใครนอนอยู่อ่ะ
เฮ้ยนั่นมันคุ้นๆนะ ใช่คุณเบต้าไหมน่ะ
เดี๋ยวนะ เก
เฮ้ย เฮ้ยคุณ
เอ้ย
เฮ้ยเลือด
อีใครทำกันอ่ะ
โอ้แกกินข้าวเลือดแรงมาก
เดี๋ยว แก ไอ้คนหน้าขาวก็ไม่อยู่ไปไหนแล้วเนี่ย
แกหรือว่าเขาว่าต้องใช่แน่ๆ
ที่รัก
เป็นไอ้หน้าขาวแน่
รีบหาเจ้าของค่ายกันดีกว่าที่รักก็กลัวมากเลยอ่ะ
โอเคโอเค โอ้แกเขาขนลุกจริงอะเนี่ย รีบไปแจ้งเร็ว
เออ
แล้วคุณเจ้าของค่ายอยู่ไหนเนี่ย
อืม อยู่ไหนวะ
ในนี้ก็ไม่อยู่
บ้านน่าจะบ้านหลังนี้นะเออเนี่ยบ้านพักผู้ดูแลค่ายโอเค
ไม่หรอ อ่ะโอเคไป
เออ
กิ่งก็ไม่มีด้วย
กลัว
แกเขานอนอยู่ออกมาก่อน
เออเออคุณ อุ้ย เออคุณดูแลค่ายครับ
เอ้า ว่าไงคะ
เออหวานหวานคุยหน่อยดิ
เออคือ เอ้ยคือเรา
เป็นหรือเปล่า
เอ้ยคือเราพบศพคนที่หน้าค่ายอะค่ะ อาจจะเกิดแบบการฆาตกรรม
อ๋องั้น
ผมขอเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหมคือผมกลัวมันมีชายหน้าขาว
ก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ถือมีด โอเคเออหวานหวานเข้ามา
มา
ล็อกห้องล็อกห้อง
เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือผมนั่งแท็กซี่กลับมาเว้ยแล้วก็มันมีชายหน้าขาวคนหนึ่งอะที่ผมรับมา
อ่ะเล่าเลย
แม่งแบบ น่ากลัวมากคุณแล้วมันก็ถือมีดอะไล่แทงคนอะไรเงี้ย
อืมอืมเรา
อ๋อเดี๋ยว
แล้วก็
คิดว่าเขาอาจจะเป็นคนฆ่าคนนั้นก็ได้
ฉันนะ ไปดูให้แล้วกัน
อืม
งั้นเดี๋ยวฉันไปดูให้แล้วกัน
โอเคค่ะระวังตัวด้วยนะคะ
โอเค โอ้ยหวานก็กลัวมากเลยอะ
โอ้กลัวไม่แพ้กับแกนั่นเลย
นั่งพักก่อนก็ได้ มันอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องก็ได้นะดูมันแสยยิ้มดิ
โอ้แกแล้วเราไปรับมันขึ้นรถด้วยอ่ะ
เราอาจจะเป็นรายต่อไปก็ได้นะ
แกอย่าพูดมันเป็นลางไม่ดีนะ
เฮ้ยที่รักผู้จัดการค่ายอะก็อาจจะมีปืนก็อาจจะยิงมันตายเลยก็ได้นะ
แต่เมื่อกี้เขานอนอยู่นะเขาจะไปจับปืนอะไรเร็วขนาดนั้น
โหที่รักไม่รู้แล้วผู้ดูแลค่ายต้องมีปืนเฮ้ยได้นั่งรอละหวานเฮ้ย
เราควรแจ้งตำรวจไหมอ่ะ
เบอร์โทรก็ ตำรวจไม่อยู่อ่ะเขาไม่บริการตอนนี้
เห็นนึกว่าจะรับงาน24 ชั่วโมงซะอีก
อืม เฮ้ยช้าจริงผ่านไปตั้งหลายนาทีแล้วเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวนะเฮ้ย
เฮ้ยแกถือมีด
แฟนคลับ Official